ด้วยหาดไม้ขาวอ่ะมันเป็นแหล่งวางไข่ที่สำคัญของเต่ามะเฟือง แล้วสถานการณ์ของเต่ามะเฟืองตอนนี้ก็คืออยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตและหาดไม้ขาวก็เป็นแบบหนึ่งในหาดของไทยที่สมัยก่อนแบบน้องขึ้นมาวางไข่ค่อนข้างเยอะ แต่พอหลังจากเกิดแบบภาวะโลกร้อนเนี่ยครับมันทำให้ไข่ที่ฟักออกมาเนี่ยมันเป็นตัวเมียซะเยอะ แม่เต่าจะค่อนข้างเซนซิทีฟกับแสงไฟกับเสียง ถ้ามีเสียงรบกวนนิดนึงหรือไฟเนี่ยน้องจะเลือกกลับลงสู่ทะเลแล้วก็จะทิ้งไข่ชุดนั้นเลย แต่โรงแรมในในหาดไม้ขาวรวมไปถึงบางส่วนในท้ายเหมืองเนี่ยครับเราเซ็นปฏิญญาร่วมกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยที่เราจะปิดไฟหน้าหาดหลังสี่ทุ่ม หรือเปลี่ยนเป็นใช้สีแดงเลย สีแดงซึ่งน้องจะรู้สึกปลอดภัยกับแสงสีแดง มูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์เต่าทะเลหาดไม้ขาว คือที่นี่ครับเราตั้งใจเปิดให้เป็น shelter กับ Education Center ก็คือ shelter ที่เป็นที่พักพิงให้กับน้องที่พิการและได้รับบาดเจ็บ บางทีโรงพยาบาลนะครับมันเต็มหรือตัวเนอร์เซอรี่เองเต็มเนี่ยอย่างสปีดี้อย่างเบบี้กับทิมมี่อย่างเงี้ยครับที่เขาไม่สามารถกลับลงสู่ทะเลได้มันต้องเลี้ยงดูตลอดชีวิตเพราะเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้แม้กระทั่งหาอาหารกินเองได้ เราก็ต้องดูแลเขาไป